สวัสดีครับ วันนี้พบกับเรานะครับผมที่ช่อง TEMCO-AP Channel นะครับ และวันนี้นะฮะ ก็เป็นวันจันทร์นะครับผม และวันนี้เราคงไม่สามารถพลาดได้นะครับผมสำหรับข่าวนะฮะ และข่าวนี้นะครับผมจะเป็นข่าวเกี่ยวกับโควิด และจะเป็นเกี่ยวกับยาโควิดนะครับผมยาวัคซีน แก้โควิดนะฮะ ซึ่งหัวข้อข่าวก็คือ เตรียมเปิดลงทะเบียนรับวัคซีนโควิดผ่านไลน์หมอพร้อม สำหรับแผนที่กำหนดว่าจะได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับของคนไทยนะฮะ ถูกกำหนดเอาไว้ด้วยกันทั้งหมด 3 ระยะด้วยกัน ระยะที่ 1 ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน 2564 ซึ่งยังเป็นช่วงที่วัคซีนยังมีปริมาณจำกัด จะดำเนินการในพื้นที่ที่มีการระบาด โดยจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขด้านหน้า ทั้งภาครัฐและเอกชน ประชาชนกลุ่มเสี่ยง และเจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย ตั้งเป้าหมายจะเริ่มฉีดในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 ระยะที่ 2 ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงธันวาคม ปี 2564 เมื่อจัดหาวัคซีนได้มากขึ้น โดยจะขยายพื้นที่และกลุ่มเป้าหมายจากระยะที่ 1 ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อรักษา เศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของประเทศ และระยะที่ 3 ช่วงเดือนมกราคม ปี 2565 เป็นต้นไป เมื่อมีวัคซีนอย่างเพียงพอจะฉีดให้กับประชาชนทั่วไปทุกคน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในระดับประชาชนและฟื้นฟูให้ประเทศกลับสู่ภาวะปกติ ดังนั้นจึงมีการให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเตรียมความพร้อมให้บริการวัคซีน โดยสำรวจกลุ่มเป้าหมายและความต้องการวัคซีน จัดทำแผนปฏิบัติการชี้แจงอบรมบุคลากรทั้งภาครัฐ เอกชน และอสม. สื่อสารชี้แจงแนะนำประชาชนรวมถึงผู้นำชุมชน จัดระบบบริการ ระบบห่วงโซ่ความเย็น และระบบเฝ้าระวังติดตามอาการไม่พึงประสงค์ และซักซ้อมแผนตรวจสอบความพร้อมก่อนเริ่มให้บริการ การฉีดวัคซีนครั้งนี้เป็นการฉีดวัคซีนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยการฉีดคนละ 2 เข็ม ดำเนินการในช่วงแรกกำหนดสถานที่ฉีดในโรงพยาบาล เนื่องจากเป็นวัคซีนใหม่ จึงเฝ้าระวังสังเกตอาการ 30 นาที หากมีผลข้างเคียงจะช่วยเหลือได้ทันที นอกจากนี้ยังมีการจัดทำ LINE Official Account ในชื่อว่าหมอพร้อม เป็นระบบรองรับการให้บริการวัคซีน ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและหน่วยบริการในการลงทะเบียนผู้รับวัคซีน ติดตามอาการไม่พึงประสงค์ ติดตามประเมินผลการให้วัคซีนจากหน่วยบริการทั่วประเทศได้อย่างครอบคลุม โดยจะประเมินผลภายในวันที่ 27 มกราคม ปี 2564 และจะเปิดตัวหมอพร้อม ระยะที่ 1 สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับประชาชนจะเปิดใช้งานในช่วงเดือนเมษายน 2564 ครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับข่าววันนี้นะครับผมก็สำหรับทุกคนที่ฟังอยู่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง TEMCO-AP Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ